Capitalism: Better business for good life.
Capital City เพราะเมืองที่ออกแบบดีทำให้ธุรกิจเติบโต ปารีสโอลิมปิก 2024 กีฬาโอลิมปิกที่รักโลกที่สุดเท่าที่เคยมีมา พบกับรายการ Capital City เมื่อเมืองที่ออกแบบดีทำให้เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นตามไปด้วย อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ จะถึงมหกรรมกีฬาของคนทั้งโลก ก็คือกีฬาโอลิมปิกที่ปารีส เขาจะเริ่มในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ แล้วจัดต่อเนื่องกันครับ กับกีฬาพาราลิมปิกนะครับ มหกรรมกีฬาของกลุ่มคนพิการ ทั้งสองอันนี้ไปจบวันที่ 8 ของเดือนกันยายนปีนี้ ในการคาดการณ์ของเขาสำหรับมหกรรมกีฬาคราวนี้เนี่ยจะมีผู้เข้าชมประมาณ 15.3 ล้านคน โดยที่เป็นคนต่างชาติ 1.9 ล้านคน และก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนอยู่ในปารีสและประเทศฝรั่งเศสถึง 9,700 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับกีฬาโอลิมปิกคราวนี้มันมี 2 มิติครับ มิติที่ 1 เขาบอกว่าจะเป็นกีฬาโอลิมปิกที่เปิดมากที่สุด เปิดหมายความว่าคนทั่วไปสามารถเข้าร่วมโดยไม่ต้องซื้อตั๋ว หรือสามารถมองเห็นการแข่งขันกีฬาที่แทรกเข้าไปอยู่ในพื้นที่เมืองได้เลย อย่างเช่นพิธีเปิดของเขาครับ เราเคยคุ้นกับพิธีเปิดกีฬาใหญ่ๆในสนามกีฬาในระบบปิดมีวิ่งมีกระถางคบเพลิงวิ่งถือคบเพลิงเข้ามามีคนอยู่รอบสแตนทั้งหลายในสนาม แต่ว่าพิธีเปิดคราวนี้เขาคาดหวังไว้ว่าจะเป็นพิธีเปิดในพื้นที่เปิดที่มีฉากของเมืองปารีสเป็น background นั่นคือการที่จะให้แต่ละชาติมีเรือของตัวเอง 160 ลำล่องมาตามแม่น้ำแซนผ่ากลางเมืองปารีส แล้วคนดูสามารถที่จะเข้าดูได้ตลอดของแนวแม่น้ำแซนคาดการไว้ว่าจะมีคนดู 600,000 คนและเดินเข้ามาดูได้เลย อันนั้นคือคาดการไว้ครั้งแรก แต่ว่าแน่นอนครับมีปัญหาเรื่องของความปลอดภัย เนื่องจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ของโลก แล้วก็มีความขัดแย้งและถูกขู่การจะก่อการร้าย เขาก็เลยลดขนาดลงเหลือ 300,000 คนนะครับที่จะดูได้และมีการ register ก็คือต้องลงทะเบียนเพื่อจะควบคุมเรื่องของความปลอดภัยได้ แต่ก็เป็น concept ที่ดี แล้วการแข่งขันกีฬาครับ สนามกีฬาหลายๆแห่งอยู่ในพื้นที่เปิด และมีฉากหลังเป็นเมืองปารีส ตัวอย่างเช่น หน้าหอไอเฟล เป็นสนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด แล้วเขาก็ยังใช้ตึกเก่าของเขาตึกกรองปาเลนะครับ หรือแกนพาเลสเนี่ยนะครับ ใช้ข้างในซึ่งเป็นโดมผนังกระจก อาคารยุคเก่า ปรับปรุงแล้วเป็นสนามแข่งฟันดาบ สนามแข่งยูโด เพื่อจะให้ใช้พื้นที่เดิมและมีฉากหลังเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามเป็นเอกลักษณ์ของปารีส ในอีกมิติหนึ่งครับ กีฬาโอลิมปิกคราวนี้จะเป็นกีฬาโอลิมปิกที่รักโลกหรือกรีนที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะว่าปารีสมีกิมมิคตรงนี้ครับ ทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่า Paris Agreement 2015 นั่นคือการตกลงครั้งสำคัญของประเทศเกือบทั้งโลกนะครับที่ลงนามร่วมกันที่จะลดภาวะโลกร้อนแล้วก็เป็นตัวนำสู่มาตรการโครงการต่างๆที่ลดปัญหามลภาวะและลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกมากมายมันเริ่มต้นที่นี่และนี่คือกิมมิคสำคัญเพราะทุกคนพูดคำว่า Paris Agreement เป็นตัวตั้งดังนั้น กีฬาโอลิมปิกปารีสก็เลยเอาคอนเซปต์นี้ต่อเนื่องจากสิ่งที่เป็นตัวตนของเขา เขาตั้งเป้าหมายครับว่ากีฬาโอลิมปิกคราวนี้จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวสำคัญของก๊าซเรือนกระจกเนี่ย น้อยกว่ากีฬาโอลิมปิกลอนดอน 2012 และริโอ 2016 น้อยกว่าเท่าไหร่ครับน้อยกว่าครึ่งหนึ่งทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และรักโลกให้มากที่สุดแต่พูดลอยๆเหรอครับ มันไม่ง่ายครับ แม้ว่าจะบอกว่าลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ว่าตัวเลขที่เขาคำนวณไว้ก็คือว่าลดลงครึ่งนึงแล้วยังมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 1.58 เมตริกตัน ในช่วงกีฬาโอลิมปิก ฟังน้ำหนักฟังตัวเลขอาจจะนึกไม่ออกนะครับแต่เปรียบเทียบว่ามันเท่ากับเครื่องบิน Boeing 747 ที่บินเที่ยวเดียวนะครับระหว่างนิวยอร์กถึงปารีสสำหรับคน 1,300,000 คน ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากัน แต่วิธีการเขาทำยังไงบ้าง ไม่ใช่วิธีการเดียวครับมีหลายวิธีวิธีการแรกครับ เขาพยายามจะใช้ของเดิมให้มากที่สุดที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับใช้ ตึกเก่ามาทำนะครับใช้ลานหน้าหอไอเฟลมาเป็นสนามกีฬาเพราะฉะนั้นไม่ต้องสร้างใหม่เพราะว่าการสร้างใหม่เนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อมแน่ๆไม่ว่าจะเป็นการขนส่งวัสดุนะครับการผลิต เรื่องของวัสดุต่างๆการก่อสร้างฝุ่นควันจากการก่อสร้างและอื่นๆอีกมากมายมันทำลาย สภาพแวดล้อมแล้วก็ทำลายสภาพอากาศแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือพยายามที่จะสร้างใหม่ให้น้อยที่สุดแต่มันก็ต้องสร้างอยู่ดีครับเพราะว่ายังไงองค์ประกอบทั้งหมดที่ปารีสมีอาจจะไม่ตอบสนองการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครบทุกมิติ เขาต้องสร้างใหม่2อย่างครับ นั่นคือหมู่บ้านนักกีฬานะครับทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองปารีส รองรับ นักกีฬา 14,000 คนในช่วงกีฬาโอลิมปิกและ 8,000 คนในช่วงกีฬาพาราลิมปิก ทั้งหมดในหมู่บ้านนักกีฬาจะมี 82 อาคาร และอีกอาคารหนึ่งที่ต้องสร้างก็คือศูนย์กีฬาทางน้ำหรือว่า Aquatic Center เพราะว่าต้องมีสนามกีฬาทางน้ำทั้งกระโดดน้ำว่ายน้ำโปโลน้ำที่ขนาดได้มาตรฐานแล้วก็มีรูปแบบตรงตามมาตรฐานของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ แต่ว่าการก่อสร้างเหล่านี้นะครับแม้ว่าจำเป็นต้องก่อสร้างเขาก็ยังมุ่งสู่การรักโลกครับเพราะว่าเขาใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็น low carbon คอนกรีตหรือว่าคอนกรีตที่ก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์น้อยนะครับ พื้นที่ที่เป็น finishing ผิวสัมผัสต่างๆที่คนจะต้องไปเหยียบไปจับไปโดนเนี่ยนะครับเป็นไม้ครับเพราะว่าไม้เนี่ยสามารถปลูกทดแทนขึ้นมาได้โลหะต่างๆที่ใช้ประกอบในสถาปัตยกรรมนะครับ จะเป็นโลหะที่มาจากการไปเอาของเก่า ที่เป็นซากอาคารเก่าเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เก่าที่เลิกใช้แล้วเอามาเป็นโลหะที่ใช้ในการก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาก็มาจากของรีไซเคิลทั้งหมดเช่นเตียงทำมาจาก cardboard นะครับ โต๊ะในห้อง ทำมาจาก ไม้ก๊อกของลูกแบดนะครับเรานึกถึงลูกแบดเนอะที่ส่วนที่เราตีไปโดนเนี่ยมันมาจากตัวของไม้ก๊อก เขาก็เอาไม้ก๊อกเนี่ยนะครับมาทำโต๊ะในห้องเก้าอี้ทั้งในห้องและเก้าอี้ในสนามกีฬานะครับทำมาจากฝาขวดพลาสติกเอามาทำเข้าระบบของตัวของรีไซเคิลแล้วก็เอามาผลิตเป็นเก้าอี้ ร้านอาหาร ห้องอาหารในหมู่บ้านนักกีฬาไม่มีการใช้พลาสติกเลยวัสดุทั้งหมดมาจากเรื่องของรีไซเคิลแต่ที่น่าสนใจครับ ห้องพักนักกีฬาหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ย ไม่ใช้เครื่องปรับอากาศเลย ลองนึกถึงนะครับว่ายุโรปในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันโหดร้ายมากเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยของปารีสนะครับในช่วงหน้าร้อนในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี่แหละ 35 องศาเซลเซียส แล้วในปี 2019 ครับมัน break record ครับที่ 42.6 องศาเซลเซียสแต่ว่าอุณหภูมิน่าสบายเนี่ยมันอยู่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสลองคิดดูว่าภายนอกในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนขนาดนั้นแต่ข้างในมันจะเย็นได้ยังไง เขาก็บอกว่าการออกแบบของเขาแน่นอนเขาวางอาคารแล้วก็ผังภายในอาคารให้รับลมธรรมชาติได้ดีที่สุดแล้วก็ยังเอาความเย็นจากน้ำใต้ดินที่ลึก 70 เมตรนะครับดึงเอาน้ำเย็นที่อยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาไหลเวียนในพื้นและผนังของอาคารให้เกิดความเย็น ติดม่านกันความร้อนนะครับที่กันความร้อนได้ 100% ทีเดียวถ้าคุณปิดม่านเมื่อไหร่ความร้อนจะไม่เข้าสู่อาคาร แต่ว่าถามว่าเชื่อไหมครับ เราก็เชื่อนะครับว่าเขาต้องออกแบบได้แต่ว่านักกีฬาแล้วก็สมาคมกีฬาของประเทศต่างๆเขาไม่เชื่อครับ มันเป็นความขัดแย้งจุดหนึ่งปารีสพยายามทำกีฬาโอลิมปิกให้รักโลกที่สุดแต่มันคือมหกรรมกีฬาที่เข้ามาแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศทางกีฬา เมื่อเป็นความเป็นเลิศทางกีฬาปุ๊บต้องเต็มที่ที่สุด เขา คัดตัวฝึกซ้อมมาเป็นแรมปี ดูแลโภชนาการและดูแลสภาพของการอยู่อาศัยให้เหมาะสมกับการฟื้นฟูร่างกายและทำให้ร่างกายแข็งแรงที่สุดเพราะการแข่งขันกีฬาคือใช้ร่างกายในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นนักกีฬาจากหลากหลายประเทศครับเขาไม่เชื่อครับว่าจะสามารถควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในระหว่าง 23-26 องศา แล้วเขาไม่ยอมเสี่ยงครับเพราะถ้าเกิดมันไม่ได้ตามนั้นจริงๆมาอยู่แล้วร่างกายเขาฟื้นตัวไม่ทันเนื่องจากอากาศมันร้อนเกินไปเนื่องจากสภาวะของการอยู่อาศัยไม่เหมาะสมทำให้ไอ้ที่เขาซ้อมมาทั้งหมดเตรียมตัวมาทั้งหมดหลายปีดีดักเนี่ยกลับถูกถ่วงหรือกลับลดทอนด้วยสภาพของที่อยู่อาศัยที่มีอุณหภูมิไม่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นหลายๆประเทศครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นอเมริกาอังกฤษ ญี่ปุ่นแคนาดาเขาประกาศแล้วครับว่าเขาจะเอาเครื่องปรับอากาศแบบเคลื่อนที่ได้มาเสียบปลั๊กอยู่ในตัวอาคาร สำหรับห้องพักของนักกีฬาของประเทศเขาเพราะเขาไม่เชื่อครับว่าจะสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิแบบนั้นได้จริงตลอดเวลา แล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยลงทุนไปถึง 50,000 ปอนด์ หรือว่า 2.3 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะซื้อเครื่องปรับอากาศมาใช้กับห้องพักนักกีฬาของประเทศอังกฤษ สิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เขาพยายามทำก็คือว่าพลังงานที่ใช้ทั้งกับอาคารและ ที่อยู่อาศัยของนักกีฬาทั้งหมด จะเป็นพลังงานหมุนเวียนทั้งหมดนะครับมาจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมซึ่งเป็นฟาร์มอยู่นอกเมืองและ มี solar roof ภายในอาคารเองด้วยเพื่อจะใช้พลังงานหมุนเวียนทั้งหมดให้ได้นะครับ ต่อมาครับประเด็นต่อมาคือเรื่องของการเดินทางที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าคนเข้ามาดูกีฬาโอลิมปิก 15.3 ล้านคน เป็นต่างชาติ 1.9 ล้านคน แต่คนต่างชาติเหล่านี้ยังแยกเป็น2กลุ่มครับ คือคนต่างชาติที่อยู่ในยุโรปเองพวกนี้เดินทางด้วยรถไฟบ้างเดินทางด้วยรถยนต์บ้างนะครับอันนี้เดินทางระยะใกล้แต่ประมาณครึ่งหนึ่งคือ 850,000 คนเดินทางมาจากทวีปอื่น ซึ่งเป็นการเดินทางระยะไกลแล้วแน่นอนว่าพอใช้เครื่องบิน ปัญหาคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทนของเครื่องบินก็เกิดปัญหามากมาย แต่ว่าปารีสบอกอันนี้ควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เขาสามารถจัดการได้คือเมื่อมาถึงปารีสแล้วเขาจะพยายามส่งเสริมการเดินทางให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นมีเส้นทางจักรยานมีระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่จะทำให้คนเหล่านั้นไม่ต้องเช่ารถหรือไม่ต้องนั่งแท็กซี่นะครับ แล้วยังมีวิธีคิดอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีการแข่งขันประเภทหนึ่งครับที่จะไม่จัดในฝรั่งเศสเลยไม่ใช่แค่ไม่จัดในปารีสนะครับไม่จัดในฝรั่งเศสเลย นั่นคือการแข่งขัน windsurf ในกีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 จัดที่หมู่เกาะตาฮิติซึ่งเป็นเขตปกครองของประเทศฝรั่งเศสในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ แล้วเขาบอกว่าการทำแบบนี้รักโลกก็งงว่ารักโลกยังไงลองมาถอดความกันดูครับ มันอยู่ห่างจากปารีสถึง 16,000 กิโลเมตร ดังนั้นการไปจัดตรงนั้นเหตุที่ 1 คือปารีสและฝรั่งเศสเองไม่มีพื้นที่ที่มีสภาพเหมาะสมต่อการจัดการแข่งขันตามมาตรฐานของสมาคมวินเซิร์ฟโลกนะครับ ดังนั้นเขาไปจัดในบริเวณนั้นห่างจากปารีสไป 16,000 กิโลเมตร เอ๊ะแล้วคนไม่เดินทางไกลเหรอ ก็เพิ่งพูดว่าต้องขึ้นเครื่องบินเนาะ 850,000 คนก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาก ปารีสไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เขาบอกว่าการไปจัดไกลขนาดนี้ก็ไม่มีคนไปดูไง เขาใช้วิธีการถ่ายทอดสดเอาครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจากตรงนั้นไม่ใช่แค่นั้น พอไม่มีคนไปดูมีแต่นักกีฬาแล้วก็สตาฟไป เขาก็ไม่ต้องสร้างอะไรใหม่ ในพื้นที่นั้นเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้ สามารถที่จะลดมลภาวะหรือลดผลกระทบที่ก่อให้เกิดกับโลกได้เป็นอย่างดี ประเด็นที่ 3 ครับ อาหารที่จะกิน อาหารที่จะกินเนี่ยฐานปกติเลยครับ อาหาร1เสิร์ฟหรือ 1 มื้อที่มนุษย์กินเนี่ย ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ 2 กิโลกรัม เกิดจากทั้งการขนส่งอาหารการผลิตเนาะการใช้แก๊สในการผลิตแล้วก็ การจัดการของเสียหลังจากอาหารกินเสร็จแล้วนะครับ เขาแก้ไขวิธีด้วยการที่ว่า ใช้วัสดุท้องถิ่น ที่อยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยถึง 80% เพราะฉะนั้นลดการขนส่งทางเครื่องบินหรือทางเรือระยะไกลแน่นอนนะครับและใช้ผลิตภัณฑ์อาหารจากพืชถึง 60% คือใช้เนื้อสัตว์ให้น้อยลงเพราะว่าการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ยก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงมาก ต่อมาครับพลังงานที่ใช้หมุนเวียน 100% ไม่ใช้พลังงานดีเซลเลย แต่มันก็ยังมีคำถามสำคัญอยู่หลายอันครับ เพราะว่ามีองค์กรเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอันหนึ่งเขาออกมาคัดค้านเขาบอกว่าปารีสเนี่ยพยายามโฆษณาทุกอย่างว่าทำทุกอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ลองไปดูสิครับสปอนเซอร์หลักของกีฬาโอลิมปิกคราวนี้คือบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งหลายครับ แล้วเขาก็ประมาณการว่าพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มาเป็นสปอนเซอร์ของงานกีฬาโอลิมปิกคราวนี้ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าบริษัทอื่นๆในโลกถึง 6 เท่า เขาก็ถามว่าคุณบอกว่าปารีสจะรักษาสิ่งแวดล้อมแต่คนที่มาจ่ายเงินให้คุณรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนอื่นถึง 6 เท่าทีเดียวนะ ยังไม่จบแค่นั้นครับ ไปจัดกีฬาโอลิมปิก ที่ไหนเราก็คิดว่าคนในประเทศนั้นคนในเมืองนั้นเขาจะสนับสนุนเห็นดีเห็นงามเอาเงินมาให้เขามีความเป็นมิตรช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ใช่ครับ คนปารีสไม่ชอบเลย โพลบอกว่าคน 48% ของปารีสไม่ชอบหรือไม่พอใจกับการจัดกีฬาโอลิมปิกคราวนี้ที่ปารีส แล้วหลายๆคนวางแผนที่จะหนีออกจากปารีสในช่วงเวลานั้น ทำไมครับเพราะว่ามันมีมาตรการรักษาความปลอดภัยและจัดการอื่นๆทำให้ชีวิตเขาไม่เป็นปกติ ตัวอย่างเช่นถนนหลายสายจะต้องถูกปิด เส้นทางซับเวย์บางสถานีนะครับต้องถูกปิดและค่าโดยสารระบบขนส่งมวลชนจะแพงขึ้นเป็น2เท่าในช่วงเวลานั้นด้วย ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับปารีสคราวนี้ก็มีทั้งประเด็นที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาโอลิมปิกที่รักโลกที่สุดเป็นกีฬาโอลิมปิกที่ใช้ของเดิมมากที่สุดแต่ว่าก็ขัดแย้งกับความเป็นเลิศทางกีฬา กีฬาโอลิมปิกที่ใช้พลังงานหมุนเวียนมากที่สุด แต่ว่าก็เป็นกีฬาโอลิมปิกที่คนในเมืองนั้นไม่ชอบมากที่สุดเช่นเดียวกัน ก็ต้องติดตามครับอีกไม่กี่วันกีฬาโอลิมปิกมหกรรมกีฬาของโลกที่ปารีสจะเริ่มขึ้นแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือเขาพยายามแทรกกีฬาเข้าไปอยู่ในพื้นที่เมืองทั้งหมดแล้วจะทำให้กีฬาเป็นของประชาชนทุกคนจริง อย่างที่เขาคาดไว้หรือเปล่าวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ Capital City เมื่อเมืองที่ออกแบบดีทำให้เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนดีตามไปด้วยสวัสดีครับ